กลุ่มทอผ้าร้อยแก่นสารสินร้องขอรัฐบาลสนับสนุนการตลาดและนวัตกรรมการทอผ้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงแรมเลอแคสเซีย จังหวัดขอนแก่น ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โครงการศึกษาศักยภาพความพร้อมของแหล่งชุมชนอุตสาหกรรมไหม และผ้าทอมือ และจัดทำเส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวและชุมชน ที่สามารถรองรับการจัดกิจกรรมไมซ์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ หรือกลุ่มร้อยแก่นสารสินธุ์ในงานมีการระดมความคิดเห็นของกลุ่มทอผ้าไหมในชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งในการพัฒนาการทอผ้าสร้างอัตลักษณ์การท่องเที่ยวชุมชน นายคัมภีร์ สมภักดี กลุ่มผู้ผลิตแปรรูปผ้าไหม จันทิมาผ้าไทยจังหวัดร้อยเอ็ด อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือ
การตลาดนะครับ การตลาดผมคิดว่า
นำนวัตกรรมการทอผ้าเพื่อให้ชาวบ้านนำไปต่อยอดผลิตภัณฑ์และทำตลาดอย่างยั่งยืนด้วยการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าท่องเที่ยวในชุมชนเพิ่มขึ้น
ถ้าอยากจะให้ยั่งยืนนะครับการตลาดต้องให้นักท่องเที่ยว ก็เข้ามา ใช้นะครับเราสามารถ ที่ที่ผ่านๆมานะครับรัฐ ทุ่มเงิน หลายล้านบาทนะครับ แห่งละล้านสองล้านสามล้านบาท โดยการไปออกตลาดพาไปออกตลาดยังต่างจังหวัดหน้าหัวเมืองใหญ่ๆนะครับ ก็ยังทุ่มได้นะครับ แต่ว่ามันการตลาดแบบนี้มันไม่ยั่งยืนนะครับ ถ้าอยากจะให้ยั่งยืน อยากจะเสนอแนะทางภาครัฐนะครับ ช่วยในเรื่องของวิถีชุมชนนะครับ โดยทำอย่างไรก็ได้ถ้าถ้า ให้นักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่ชุมชนและ
นายทวีสุขโขจากกลุ่มหัตถกรรมคุ้มสุโขอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
คือเรื่องของการตลาดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการตลาดออนไลน์
อยากให้ภาครัฐสนับสนุนเพื่อให้กลุ่มทอผ้าสามารถทำตลาดออนไลน์เพื่อขายได้ทั่วโลก
นะครับ ตลาดออนไลน์ทำยังไง product ของชาวบ้านของชุมชนเนี่ยจะเข้าไปสู่ในในในเรื่องของการตลาดออนไลน์ในระดับต้นๆได้ คือให้ต่างชาติเขารับรู้ให้สังคมเขารับรู้เราได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของเรื่องของการตลาด แล้วทำยังไงถึงจะให้ชาวบ้านสามารถขับเคลื่อนตัวเองด้วยด้วยระบบดิจิทัล ไปพร้อมๆกันกับภาครัฐได้
นายนกรตั้งหลักกลุ่มทอผ้าลายโบราณมหาสารคามอยากให้รัฐบาลประชาสัมพันธ์การทอผ้าไหมเพื่อให้เห็นคุณค่าของเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนอกจากช่วยเหลือเกษตรกรแล้วยังอนุรักษ์การทอผ้าไหมซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านอีกด้วย
สหกรณ์ในเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วเราอยากได้การประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยรวมถึงชาวโลกนะฮะได้มาสัมผัส วิถีชีวิตกระบวนการกรรมวิธีในการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การผูกหมอนเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมสาวไหมทอผ้าไหมรวมถึงเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือตัดออกมาเป็นชุดหรือแฟชั่นถ้าสมมุติว่าเราได้รับการประชาสัมพันธ์ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งทาง รัฐบาลเองเนี่ย จุดมุ่งหมายโดยตรงของเราเนี่ยคือปากท้องของพี่พี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนอกเหนือจากการทำนาข้าวแล้วเนี่ยก็จะสนับสนุนให้เขามีอยู่มีกินแล้วก็ สามารถรักษาภูมิปัญญานี้ไว้คงอยู่สืบไปครับ
นางนุจิราสารจิตกลุ่มโอท็อปนวัดวิถีบ้านหนองแก่นทรายกาฬสินธุ์อยากให้รัฐบาลส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวชุมชนถนนหนทางต่างๆอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว
อ่าทางด้านเศรษฐกิจต่างๆค่ะก็ถ้าการท่องเที่ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกาฬสินธุ์เนี่ยถ้าด้านการท่องเที่ยวของเราจะมีจุดด้อยคือเรื่องการคมนาคมค่ะ ก็อยากให้รัฐบาลส่งเสริมแล้วก็ใส่ใจเรื่องอ่าเกี่ยวกับการเดินทางของนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้สนับสนุนโดยสำนักส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดลฤทัยโกวัฒนกุลผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศอุตสาหกรรมไมซ์คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้อำนวยการแผนงานวิจัยเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการทั้งนี้เพื่อยกระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เป็นศูนย์กลางผ้าทอระดับนานาชาติและเพื่อการพัฒนาเติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเอง
Okay, okay, okay.